สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ วันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับ วันนี้ครับตามสัญญาครับผมจะเอาวิ่งบนตัวเดียว ซึ่งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ มันวิ่งแปดนะครับพี่น้องครับผมไปจับคู่ชน กับวิ่งบนสาม วิ่งบนตัวเดียวสามสูตรนะวันนี้มันผิดไปสองสูตรแต่สูตรนี้มันถูกผมจะนำเอาตัวสูตรที่มันถูกก็คือหมื่นบวกร้อยบนคูณสี่นี้นะ แล้ว เอามาทำให้พี่น้องดูว่างวดนี้มันจะได้อะไร แล้วทีนี้พี่น้องครับ ผมก็จะจับเอามาชนกับสูตรที่ ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับพี่น้องครับที่ลงไป ก็คือสูตรนี้นะครับ วิ่งบนสองตัวชนสองสูตรอ่ะ มันชนกันมาแบบนี้ อย่างวันนี้มันชนกันที่ สูตรนี้ได้สามกับสองสูตรนี้ได้สองกับหกมันชนที่สองได้วิ่งสองและ งวดนี้มันไม่ชนกันมันจับคู่ชุดถ้างวดไหนไม่ชนกันก็จับคู่ชุดมันออกเก้าสองถูกเก้าสอง และงวดนี้ก็ออก สี่หกออกสองสี่หกแต่เนื่องด้วยสูตรนี้เป็นหลักร้อย มันจะเป็นคู่ชุดเหวี่ยงโต๊ด อ่าและงวดนี้ ก็ไม่ชนกันเราก็จะได้คู่ชุดสองตัวบนออกสองสี่และงวดนี้พี่น้องครับ มันชนกันสูตรนี้ ได้วิ่งหกกับห้าสูตรนี้ได้วิ่งแปดกับสองออกห้าสองและงวดปัจจุบันพี่น้องครับ งวดปัจจุบันมันชนกันที่ศูนย์ ถ้าศูนย์มาผมจะเอามาชนกับวิ่งบนตัวเดียวที่กำลังจะลงให้พี่น้องดู หรือถ้าสูตรนี้ศูนย์ไม่มา มันก็จะได้หนึ่งหกก็คือตัวที่เหลือคือจับหนึ่งมาชนตัวนี้ก็จะได้หนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็จะเอาวิ่งตัวเดียวสูตรนี้ถ้ามันเดินต่อก็จะมาเหวี่ยงเป็นคู่ชุดโต๊ดได้อยู่หางเดียวเหมือนกันพี่น้องครับมาเรามาดูกันครับว่า สูตรนี้มันจะเดินต่อไหมและถ้าเดินต่องวดนี้มันจะได้อะไรมาผมพาพี่น้องคำนวณเลยครับ ฟังคำเตือนครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์อ่ะขอให้ดูด้วยความเพลิดเพลินครับ มาดูสูตรและวิธีทำครับพี่น้องครับสูตรนี้ก็ไม่ยากไม่ง่าย อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่พี่น้องครับ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หรือจะกดติดตามด้วยก็จะขอบพระคุณมากๆครับมาครับทีนี้ผมพาเข้าดูตัวสูตรและวิธีทำเลยผมไม่ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนแบบนี้พี่น้องครับอ่ะอันดับที่หนึ่งให้บวกก่อนนะครับ ห้าบวกสามได้แปดครับผมจะมาตั้งตรงนี้เลย ห้าบวกสามได้แปด แล้วผมให้คูณด้วยสี่ อ่ะแปดสี่เป็นสามสิบสอง สรุป ได้วิ่งสอง อืมได้วิ่งสอง เราคำนวณจากหนึ่งมิถุนาก็จะมาใช้สิบหกมิถุนาพี่น้องครับ วิ่งสองของเราจะมาวิ่งในงวดนี้และมันออกเลยครับห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองก็จะมีสองอยู่ในหลักหน่วยตัวนี้ อืมถูกสองไปครับ มาครับต่อเลยพี่น้องครับทีนี้ก็มาถึงงวดวันที่สิบหกมิถุนาครับ เอามาใช้หนึ่งกรกฎาคม หมื่นบวกหลักร้อยบน ศูนย์บวกสามก็จะได้สามพี่น้องครับ แล้วผมให้คูณด้วยสี่ทุกเที่ยวนะ สามคูณสี่พี่น้องครับหรือสี่คูณสามเป็นสิบสอง อา ได้วิ่งตัวเดียวกันอีกแล้ว วิ่งสองเราจะนำสองมาใช้เป็นตัววิ่ง ในงวดวันที่สิบหกกะเอ้ยที่หนึ่งกรกฎาคมครับ และงวดนั้นออกเลยครับเก้าสี่เก้าสองสี่หก สองมาครับ แต่ถ้าจะนำไปใช้ ไปวิ่งไปรูดเราจะผิดนะครับงวดนี้พี่น้องครับแต่ตัวสูตรไม่ถูกไม่ผิด เนื่องจากมันไปหลักร้อยถ้าอย่างงวดนี้เราวิ่งรูดได้ ถ้าวิ่งอย่างเดียวได้ถ้ารูดเราจะผิดงวดนี้ความไปอยู่ในหลักร้อยเนาะ อ่ามาพี่น้องครับมาดูต่อเลยครับว่างวดนี้มันจะไปทางไหน ไปเลยครับหมื่นบวกหลักร้อยบน จะเป็นสี่บวกสองเป็นหก ผมให้คูณด้วยสี่ทุกเที่ยวสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่อ่าใช้ปากกาน้ำเงินแล้วทีนี้ สี่ หก ยี่สิบสี่พี่น้องครับเราได้วิ่งสี่งวดนี้ และ เราจะได้วิ่งหรือรูดที่สี่ และจะนำสี่ตัวนี้มาวิ่งมารูดในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมงวดนั้นออก สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่พี่น้องครับซึ่งสี่จะอยู่ในหลักหน่วยครับงวดนี้ ตัว ตัววิ่งถูกตัวรูดก็ถูกเนื่องจากถ้ามันอยู่สิบกับหน่วยเราได้สิบเก้าประตูเนาะ โอเคพี่น้องครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่ อ่ะใส่เครื่องหมายถูกกัน จะคำนวณสิบหกกรกฎาคมมาใช้หนึ่งสิงหาที่พึ่ง สูตรของเราเดินมาถึงงวดนี้อ่ะมาดูครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด คูณด้วยสี่ทุกเที่ยวสี่เจ็ดเป็นยี่สิบแปด อ่าใช้น้ำกาปากกาน้ำเงินอีกแล้ว สี่เจ็ดเป็นยี่สิบแปดเราได้วิ่งแปดงวดนี้พี่น้องครับ นำแปดมาวิ่งหรือรูดในงวดวันที่หนึ่งสิงหา ออกอะไรครับงวดนั้นแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง แปดมาอยู่ในหลักร้อย วิ่งไม่มีปัญหาถูกอีกครับถ้ารูดจะผิดเหมือนกับงวดนี้ อ่าพี่น้องครับถ้ามันเดินต่อผมว่า งวดนี้ไม่น่าจะอยู่ในหลักร้อยอย่างงวดนี้มันไปหลักร้อยแล้ว หลักร้อยแล้วก็ไปหลักหน่วยแล้วก็กลับมาหลักร้อยผมว่ามันไม่น่าจะอยู่ที่หลักร้อยถ้ามันเดินนะ ถ้ามันเดินนะพี่น้องนะถ้ามันเดินต่อนะ อ่ะผมพาคำนวณเลยครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่หนึ่งสิงหาไปใช้สิบหกสิงหานะผมไม่ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนจะเป็นหนึ่งบวกแปดได้เก้าครับ เราจะได้เก้าและคูณด้วยสี่ทุกเที่ยว สี่ เก้า สามสิบหกอืมพี่น้องครับได้วิ่งหก เป็นไงบ้างครับเลขวิ่งของเรา สวยไหม อ่ะถ้าได้วิ่งหกผมจะรูดที่หกไว้ก่อนนะแล้วทีนี้ความสำคัญก็จะมาอยู่ที่ ไอ้สูตรที่ผมลงเมื่อวานที่พี่น้องเห็นแล้ว เมื่อมาจับตัวนี้ตัวไหนมันจะเด่นอ่ะ มาครับทีนี้ ผมจะรูดที่หกไว้ก่อนนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก สามหก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แปดหก เก้าหก ก็จะอยู่ในสิบเก้าประตูนะครับถ้ารูด แล้วทีนี้ สูตรที่ผมลงเมื่อวานพี่น้องครับ นี่นะ อ่าคำนวณจากหนึ่งมิถุนายนนะครับผมจะพาเทียบจากหนึ่งมิถุนาก็คืองวดนี้ ผมขอถอดตัวนี้กัน นี่นะครับพี่น้องครับหนึ่งมิถุนาเหมือนกันนะ อืม หนึ่งมิถุนาอ่ะสำหรับใครมาใหม่ผมบอกวิธีทำก่อน วิธีทำสำหรับสูตรนี้พี่น้องครับผมให้เอาแปดคูณหลักร้อยครั้งที่หนึ่งและบวกด้วยหมื่น และก็บวกด้วยรหัสศูนย์กับเก้า แปด คูณร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือแปดคูณหนึ่งได้แปดเอาแปดมาใส่หลักหมื่นไว้ อ่ะเมื่อได้แปดมาตรงกับหลักหมื่นใส่เครื่องหมายบวกบวกเข้าไปแปดบวกห้าเป็น สิบสาม แปดคูณร้อยที่หนึ่งแปดหนึ่งเป็นแปด นี่นะครับพี่น้องครับแปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็น ยี่สิบสองสูตรที่หนึ่งได้วิ่งสามกับสองเรามาดูสูตรสูตรที่สองครับหมื่นบวกหลักร้อยบนคูณด้วยสี่หมื่นก็คือห้า ห้ามาบวกสามเป็นแปดคูณด้วยสี่เหมือนกันแปด สี่ สามสิบสองได้สอง รหัสบวกมันคือศูนย์ สี่นะครับสองบวกสี่ได้หกอย่างงวดนี้ มาถูกที่ สอง ชนกันที่สองออกห้าสอง แล้วทีนี้งวดนี้จะมาตรงกับงวดนี้นะครับเนื่องจากผมคำนวณงวดนี้สูตรนี้ก็จะมาอยู่ในตรงกันงวดนี้อันนี้เราเทียบไม่ได้พอมางวดนี้ครับสูตรนี้ได้เก้ากับแปดสูตรนี้ได้สองกับหก วิ่งตัวเดียวของเราวิ่งสอง สองจะมาชนที่สูตรที่ได้สองกับหก เราก็จะเน้นสองไปชนที่เก้า สอง เก้า สอง แปดและออกเก้า สอง อ่ะถ้ามาเชื่อมกันจะมาชนสูตรนี้ ดูงวดต่อมาครับพี่น้องครับสูตรนี้ของเราได้วิ่งสอง สูตรนี้ได้วิ่งห้ากับหกและสูตรนี้ได้วิ่งสองกับแปด สองของเราจะมาชนตัวนี้ แล้วมันออกสอง สี่ หกมันไปหลักร้อยพี่น้องครับแต่คู่ชุดโต๊ดจะเข้าที่ หกสองตัวนี้ มาดูงวดต่อไปครับก็จะมาตรงกับงวดนี้ สูตรนี้ได้สองกับหนึ่งสูตรนี้ได้สี่กับแปด ของเราได้วิ่งสี่พี่น้องครับมาชนสูตรนี้ เราก็จะเน้นสี่เอาสี่มาชนสองชนหนึ่ง จะได้คู่ชุดสี่ สอง สี่ หนึ่งและ สองตัวก็คือสี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ออกสอง สี่พี่น้องครับ และงวดต่อมาพี่น้องครับ สูตรนี้ ได้วิ่งห้ากับหกสูตรนี้ได้วิ่งแปดกับสองถ้าเอาสูตรนี้มาชนจะชนที่แปดพี่น้องครับเราจะได้เน้นที่แปด หก แปด ห้าเป็นคู่ชุดโต๊ดและก็แปด หก หก แปด แปด ห้า ห้า แปด ที่สองตัวบนออกอะไรครับออกแปด ห้า สอง จะเข้าคู่ชุดโต๊ดแต่ในสูตรของมันเนี่ยมันเข้าห้า สองเลยครับเนื่องจากสูตรนี้มาทั้งแปดและสอง แปดของเราก็ยังทำงานมาครับมาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับ งวดปัจจุบัน สูตรที่หนึ่งอ่ะผมคำนวณให้ดูเลย แปดคูณหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง แปด ห้า สี่ สิบได้ศูนย์เอาศูนย์มาบวกหลักหมื่นพี่น้องครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกเก้าได้ศูนย์สูตรนี้ได้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ สูตรที่สองครับ หมื่นบวกหลักร้อยบนหมื่นคือหนึ่งหลักร้อยบนคือแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้าตัวนี้ครับแล้วมาคูณด้วยสี่ สี่ เก้า สามสิบหก ได้หก หกไปบวกรหัสสี่ได้ศูนย์ สองสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์ ผมเลยรูดศูนย์แล้ว สูตรของเราสูตรนี้พี่น้องครับมันได้วิ่งหก ถ้าหกมาถ้าศูนย์มามันก็จะมาเข้าที่ชุดศูนย์หก นี่นะ ถ้ากรณีมันมาสองตัวนี้นะครับอาจจะเป็นคู่ชุดหก หก ศูนย์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับพี่น้องครับ มันจะมีได้ทั้ง หกศูนย์ เอ็กซ์ อ่ะผมจะใส่ หกศูนย์ เอ็กซ์ ตรงนี้ มันจะมาตรงหรือมาโต๊ดหรือไม่มาเลยก็เป็นไปได้ทั้งนั้นพี่น้องครับ นี่ สูตรนี้มันตัดกันได้ศูนย์สูตรนี้เราของเราได้วิ่งหกผมก็จะเอาศูนย์มาชนหกจะได้ศูนย์ หกและหก ศูนย์ แล้วทีนี้พี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่ง สูตรนี้ถ้าศูนย์ไม่มานะตัดศูนย์ออก ถ้าศูนย์ไม่มาจะเหลือหกเหลือหนึ่ง ก็จะมาเป็นหนึ่ง หกและหก หนึ่ง มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะมาเข้าหนึ่ง หกเหมือนกันพี่น้องครับ หกของเรามันมาชนตัวนี้ด้วย แล้วมันก็จะเหลือหนึ่ง หก หก หนึ่งด้วยนี่ มันจะเหลือแบบนี้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ชอบตัวไหนก็ให้ใช้ตัวนั้นสูตรมันมาแบบนี้ อ่ะ สูตรมาแบบนี้ และตัวนี้ก็จะเป็น หก เอ็กซ์ หกศูนย์ เอ็กซ์ อืม ก็จะรูดไปสิบประตูพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะผมผมรูดให้เลยก็ได้อ่ะ หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สองโต๊ดนะครับ หกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์หก ตัวนี้พี่น้องไปแยกเอาสามประตูนะครับจะโต๊ดนะตอนนี้ หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้าอ่า อันนี้จะเป็นชุดโต๊ดนะครับ อืมโต๊ด จะได้สิบประตูสามหก แปดสิบหางพอดีครับสิบหางพอดี ถ้ามันมาถ้ามันมาในนี้มันก็จะเป็นที่ศูนย์หกกับ หนึ่งหกได้แค่นั้นแหละพี่น้องครับ เออหนึ่งหกก็สวยนะครับพี่น้องครับหนึ่งหกก็สวยนะ หนึ่งหกนี้ก็สวยเหมือนกัน หนึ่งหกก็สวยเหมือนกัน ไม่แน่พี่น้องครับมันก็น้อยตัวแล้วนะถ้าจะเอาแต้มมาตัด ถ้าจะเอาแต้มมาตัดอีกมันเลขตัวเลขมันเหลือน้อยและไม่ตัดดีกว่าพี่น้องครับเพราะขนาดนี้มันก็เหลือน้อยแล้วเนาะก็ถือว่าน้อยอยู่ ถ้าเราจะเน้นก็เน้นแค่ศูนย์หกกับหกศูนย์กับหนึ่งหกหกหนึ่งเท่านั้นก็สี่หางเท่านั้นพี่น้องครับไม่น่าจะตัดแล้วแหละอ่ะ คลิปต่อไปพี่น้องครับที่ผมจะมาฝากพี่น้องอาจจะเป็น เดี๋ยวผมดูข้อมูลกันแป๊บหนึ่ง ที่ผมจะมาฝากพี่น้องในคลิปต่อไปก็จะเป็นเลข ผมจะลงสิบล่างสองตัวดีกว่าพี่น้องครับ ผมจะลงสิบล่างลงสลับมาเลขล่างมั่งเลขบนเราลงแล้ว ผมจะสลับเอาเลขสิบล่างสองตัวที่ผมทำไว้แล้วจะ และคลิปต่อไปผมก็จะเอา สิบล่างชนหน่วยล่าง สูตรนี้จะได้อยู่หกประตูเท่านั้นพี่น้องครับถ้าสูตรเดินต่อนะ เราจะได้อยู่หกประตู แต่ในนี้ผมลงสิบล่างสองตัวก็ผมก็จะใช้ระบบรูดสองตัวไปก่อนแล้วผมก็จะมาชนด้วยหลักหน่วยล่างอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับสูตรต่อไปที่ผมจะนำมาฝากพี่น้องกดติดตามไว้พี่น้องครับกดติดตามไว้สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางแบบนี้โอเคพี่น้องครับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับผมลุงธัชขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจ หรือใครที่คอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับถ้าใครเข้ามาพูดมาคุยมันก็จะไป ฟีดตัว คลิปของเราให้คนอื่นเห็นนะครับอ่ะเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับหรือจะเสนอแนะตัวไหนหรือใครมีที่เด็ดลองเอามาชน อ่ะลองเอามาชนกันดูพี่น้องครับถ้าอย่างผมยืนสูตรนี้ยืนที่ศูนย์กับหนึ่งไอ้ศูนย์ศูนย์ยืนศูนย์ไว้ ถ้าพี่น้องมีแปดก็ลองเอามาเชื่อมดูหรือส่งคอมเมนต์มาได้ผมก็จะได้บอกพี่น้องของเราว่าอาจารย์ท่านนี้ได้เลขตัวนี้ก็ลองมาชนศูนย์ดู หรือมันจะมาที่หนึ่งหกหรือใครมีที่หนึ่งกับหก อ่ะก็จะมาคอมเมนต์มาบอกกันครับเผื่อเพื่อนๆจะได้แนวทางเข้าไปอีกแบบหนึ่งเนาะโอเคพี่น้องครับขอบพระคุณมากๆขอให้โชคดีทุกคนครับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ